ก็เลยทำ สวยอะ ได้ช็อตเนี้ยแหละไม่มีคนถ่ายให้
พา ฝันเดินทางไกล เจอที่เมืองแห่งใหม
สวยมากเลย ถ่ายรูปด้วยนี่
่
ของผมมันถ่ายรูปด้วยได้นะ
เมืองที่รอยยิ้มพลางดัง ฉัน ทอง
โอ้ใช่เลย
ฟ้าเป็นกำลัง
ใช่เลยอย่างเงี้ย
พื้นน้ำคอยกอดฉัน
สวนป่า
ในสักวันที่อาจเหนื่อยล้า ความฝัน มันยังอีกยาวไกลไม่ท้อ
กว่าจะมาทัน
ฉันจะขอสู้ต่อไป จนความฝัน
โอ้ โห
จะไม่หยุดยั้
โอ้
งจะไม่ท้อ
นี่อะไรเนี่ย
ฝัน
โอ้ยอด
มัน ยังอีกยาวไกลไม่ท้อ ฉัน
รายการมันตะคอส
จะขอสู้ต่อไป จนความฝัน จะไม่หยุดยั้งจะไม่ท้อ
อะไรมันไหล
ลม ซัดฝนเข้ามา ไม่นานก็คงจะซา แค่เตือนหัวใจว่าอีกไม่ไกล วัน
อะไรก็ไต
นี้ยังคงไหว ขอแค่เราตั้งใจ คงไม่มีใครไม่เคยแพ้
ขวาขวา
ลงลง
เอาลงเหรอ
โอ้โห
ยอดไหม แข็งกราบ
อืม
สมนะ
ผสมครับ ขนมปังขโมยวัดมา เขาเรียกอะไรยำโลยำโล ยังไงปากกินเดียวคนเดียวนะ อือหือยอดเลย หมายไต่บิ๊กครับวันนี้ไม่รู้ได้ปะนะ งานมาแล้ว มาครั้งแรกครับไม่รู้จะรวยหรือเปล่า พาโปรแจ็คมาด้วย
อ๋อ มาดูงาน
ดูงานนี่ไหม
อ่า ดูของเสีย
ขยำไม่ให้เข้านะเดี๋ยวปลากินเอง
อืม อ่า
หกโมงเย็นนะฮะตัวแรก มาทั้งวันครับตัวนี้ ยอดไปครับลุย มาครับตัวสองครับ
ถ้ากูไม่ตีให้ดูนี่มึงจะตีมันไหน
อ่า
เฮ้ยไอ้คันนี้อะ ติดมาเหรอ
สงสัยไอ้เหี้ยเอ้ยก็ติดเบ็ดแน่เลย
เฮ้ย
เฮ้ยแต่ปลาใหญ่อยู่
แล้วคันนี้อะ
ติดมากเนี่ย
โอ้โหมันพาละมาขนาดนั้นที่ละมา
เฮ้ยช้อนเลยดิเอ้าสวิงเนี่ย
โอ้ลากขึ้นมาก็ได้
ลากเข้ามาก็เลิกลากขึ้นฝั่งมา
เฮ้ยเบ็ดตัวเล็ก เบ็ดตัวเล็ก
โอ้กำมังตัวก็เปียกเดียว
ไอ้ไอ้ไอ้ตะกั่ว
เทียน อย่าเพิ่งโอ้โหแล้วแก
เอาเข้าก่อนเอาเข้าก่อน
โอ้ก็เปียกเดียว
รุนแรงนี่มันปลาหนีไปแล้ว ตัวเฮียเนี่ย
เฮ้ยไอ้เหมียว
ฮะ
เออ
หาปลาอยู่ ไม่รู้ไม่ใช่เหรอกูมานี่แล้ว เย้กำลังซิ่งอีกแล้วครับยูฮู กินตอนเย็น
เนี่ยคันนี้ที่นายต้อง
เอ้าไอ้เหี้ยกู
มีสายมากเลย ถ่ายอะไรเนี่ย
โอ้ยเหี้ยจบ อ่ะแล้วปลาไปไหนแล้ว
อ่อน
มากำมังกำมัง
โอ้โหไฟ
ลอยมาเลยครับ
ทุเรศชิบหายพี่เดียว
ใหญ่เนี่ยโอ้โหใหญ่มากเลย
ก็มังทิ้ง
ผมรู้เบื่อพวกคุณละ อ้าวหลุด อ๋อนึกว่าได้ฮะไม่ได้ฮะ สลาย เหี้ย
อะไรเนี่ย เฮ้ยเบรกดี ไอ้เหี้ยแดกยับเลย
เมื่อกี้กินสองคันเลยคันนี้กิน ปลาแดกคันเดียวแดกคันเดียวคันเดียว
อยู่ป่ะไม่รู้นะวัดแล้ว
เนี่ยคันไม่กินกัน
ไม่น่าอยู่
ปลายคัน
ผมว่าเป็นฝูงพี่ฝูงใหญ่ๆนะ
โอ้อยู่ที่เหยื่อมึงแล้วนะ
ไม่ไม่กินเลยเขาไม่กินกันหมดเลย
พับเลยเออไม่เกี่ยวพามาทำอะไรเนี่ย
ไอ้ทันมือกล้องไงครับมือกล้องนี้ จ้างมาห้าแสน
เพิ่งได้ถ่ายเนี่ยทำไมไม่นับตอนเย็นเลยฮะ
แกบอกมีปลานิลไม่เหรอยี่สกไม่เหรอไม่ได้บอกมีกระมังไม่เหรอพี่ ฮะพี่เมียว
อะไร
แล้วดูมาตัวกระต้อยเลยปลาเลยวะ
อะไรอ่ะ
โอ้โหตัวนี้เดียว
ไว้ ว้าวฮะ
เบ็ดลอยแล้ว
เฮ้ยคันนี้ได้เฉย มาแล้วครับวันนี้ไต่บิ๊กครับ
เพลงไม่ค่อยคุ้นเลย
ปลานิลสมุนไพรฮะนี่ จูหน่อยแล้วก็หมูกระทะ
ถูกหวยถูก
อ่า
หวยอะไร
กระดูกหวยถึงมาในฟรีเนี่ย นี่ครับโอ้โหไต่บิ๊กครับ
ตอนส่งข้อความมาให้ผมผมยังงงเลยถูกหวยถูกหวยอะไรวะถูกหวยแล้วตกปลาฟรีคืออะไรวะ
นี่ฮะงงเด้งงเด้
งงไม่รู้
ค่ำคืนนี้ครับแก่งกระจานครับหมายไต่บิ๊กครับ อาจารย์รวยแล้วครับตอนนี้
มังล้วน
<laughs> รวยกระมุยเดี๋ยวเราไปนี่ย่างหมูกันดีกว่า
ตกทั้งวันปลาไม่กิน โอ้ ปรากฏว่า
เย้สุดยอดเลยครับปรากฏมาแล้ว
ไม่ใช่ว่ะ ขยงไต่เก้า
ขยง วาย ครับผมตอนนี้ก็เที่ยงคืนตีหนึ่งสองแล้ว กำมังก็เข้าเหมือนเดิมครับผมตอนนี้ นี่หมายแต่บิ๊กครับผม ปลาขาวเข้าคืนเยอะเอากินกัน
แอก เงียบแล้วว่ะป่า
หมดแล้วจบ
เลิกได้
รูปเดียว
ถ่ายโปรโมทดูดิ
เย้ แจ๋วแต่ละลูก ไหวไหมครับโอ้โหใกล้พอไหม
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong.